นนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เอ่อ น้องเจนนี่บอกว่าให้ไปงานวันเกิด แล้วก็มีขึ้นบ้านใหม่ด้วย
อันเลิศ
ถ้าบ้านพี่ดิวเสร็จ พี่ดิวก็จะชวนเจนนี่มาขึ้นบ้านใหม่ด้วย แต่บ้านพี่ดิวหลังเล็กอะเจนนี่ หลังเล็กๆกระปุกกระปี น่ารักน่ารัก เดี๋ยวขอเปลี่ยนรองเท้าน่ารักก่อน นี่ น้องยูจินหรือเปล่าเนี่ย ดูอะไรคะ ดูอะไรลูก Baby Shark เหรอ อุ๊ยไหนกอริลล่า กอริลล่าเหรอ ใช่ เดี๋ยววันนี้ป้าดิวจะต้องเตรียมของขวัญเพื่อไปให้ เขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไร เรียกพี่เจนนี่เหรอ
เรียกนา
อันนี้กี่ขวบ อันนี้ อันนี้แค่หนึ่งขวบ ต้องเรียกพี่เจนนี่เหรอ พี่เจนนี่ เอ้า
นะชอบ
ดูทีวี เขาดูทีวีชอบเหรอ พี่กินข้าวยัง เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้พี่เองก็จะไปด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองอ่ะไม่ขึ้นเนี่ยไม่ขึ้นลิฟต์หรอกมัน เดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวมานะคะ พี่เหมย อ๋อ พี่เหมยอยู่ไหน
พี่หมวยอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
น่าจะอยู่ เออนั่นแหละก็ต้อง
ยังแต่งไม่เสร็จเลย เรียกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เรียกแล้วใช่ไหม รับรับ วันนี้แม่บ้านเข้าทำความสะอาด เดี๋ยว เลขาจริงๆ นี่เดี๋ยวเอานี้ก่อน จริงๆเลย เราลงลิฟต์กันดีกว่า ลิฟต์ไม่ทางการมา แอเรียล
อืม
แอเรียล แอเรียล นี่อันนี้พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงอามานี่ อันนี้คน คนเล็ก อามานี่ ว้าว ยิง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 อันนี้คนเล็กครับอามานี่
น่ารัก
เดี๋ยววัน เดี๋ยวจะทำคลิปเปิดบ้านดีๆ เพราะว่าบ้านยังยังแต่งไม่ไม่เสร็จสักเท่าไหร่ แต่ก็แบบว่า feel feel ให้พี่เลี้ยงอามานี่ ลิซ่า support
Oh,
นะ
<laughs> I thank you so much.
ขอบคุณครับพี่เลี้ยงเป็นคนฟิลิปปินส์เขาพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฟิลิปปินส์นะครับ
Thank you so much.
เพราะว่าเราอยากเลี้ยงลูกให้ภาษาแรกเป็นภาษาอังกฤษ ที่ตามหาแม่บ้านไม่ใช่อะไรนะ จะไปให้กำลังใจก่อนที่จะออกไปข้างนอก
อืม
ทำไรเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว
ว้ายมาแล้ว
นี่เราเตรียมนี่ไว้แล้ว เราเตรียมดอกไม้ไว้ นี่ เขามาส่งแล้ว อุ๊ย น่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องรอดู เนี่ยสระว่ายน้ำยังไม่เสร็จเลย เนี่ย เดี๋ยวจะชวนน้องยิวน้องเจนมาขึ้นบ้านใหม่พี่ดิวเหมือนกัน ให้ให้ให้เสร็จก่อน ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าวสวัสดีครับ อันนี้ทำซิงค์นี่ซิงค์ข้างนอกได้เลยครับ มาทำได้กี่วันแล้วครับ
ทำวันนี้ครับ
อ๋อเพิ่งทำวันแรก อ้าวมาเจอพี่ช่างอ่ะ กินกินหนมกินหนม ครับกำลังใจค่ากับข้าว ขอบคุณครับ มากี่คน
สามคนครับ
มาเจอพี่ช่างทำบ้านพอดี ขอบคุณครับ หมดยัง
หมดแล้วครับมีสามคน
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
พี่เหมยซักผ้าอยู่เนี่ยเนี่ยเขาซักผ้าอยู่นะ
คือบ้านหลังใหญ่
พี่เหมยไปไหน
มากจนหาพี่เหมยไม่เจอ
พี่เหมยไปไหน ตอนนี้ตามหาแม่บ้าน พี่เหมยไปไหนมีน
ชั้นชั้นสามทำความสะอาด
ไม่จริง
น่าจะสวนเขาขึ้นลิฟต์เมื่อกี้นะ
เอา
บ้า ไม่หรอก กลับบ้านมาใช่ไหม ไปทำบุญมา แล้วก็พวงมาลัยคุณตาด้วย วันนี้วันที่สิบแปด ก็เลยแบบว่า
ใช่จ้ะ
ให้กำลังใจ นิดๆหน่อยๆ แล้วเขาจะไปชั้นไหน เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวมาค่ะ แล้วเขาจะไปชั้นไหนกัน เราจะไปแอบดูพี่แม่บ้านเขาทำหน้าที่อะไรวันนี้ เพิ่งมาอยู่บ้านนี้ได้ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งเดือนนะทุกคนประมาณ
ใช่
สิบ สิบวันนิดๆบ้านใหม่เป็นไงทุกคนหลังเล็กๆน่ารักน่ารัก แต่ตามหาแม่บ้านไม่เจอ นี่ไง
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เหมย
จ้านี่ค่ะอยู่บอ
ไม่ใช่ อ่าของอยู่หายอ่ะ
ของอะไรล่ะคะบอส
แหวนเพชร <laughs> ล้อเล่น <laughs> กินหนม
ให้ขอบคุณค่ะบอส
ได้ได้ห้องใหม่ยัง
ได้แล้วค่ะบอส
อ๋อโอเคเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
พี่เหมยพี่เหมยอันเนี้ยเติมน้ำให้ด้วยนะ
โอเคได้
มีแก้วใหญ่กว่านี้ไหม รู้สึกว่าแก้วตัวนี้มันตะมุตะมิ
เนาะมันเยอะหาใบใหญ่ดีกว่า
ใช่ หาแก้วแบบมาเปลี่ยนแก้วแบบใหญ่ๆจะได้เต็ม
จ้ะ
เต็มเม็ดเต็มหน่วย
โอเคได้ค่ะ
บอสให้ตลอดไหม
ให้ตลอดเลยค่ะ
ให้ตลอด support
ใช่ค่ะ
วันนี้ feel ดีไงเดินแจกเงินแม่บ้าน อ่ะให้พี่เลขาด้วย ให้พี่เลขาด้วย
เย่ เช่นกัน
พี่เลขา
ขอบคุณค่ะ
ทอนแปดสิบ
ให้เก้าสิบไหมคะขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่ะอ่ะมัดนี้มัดนี้นี่
โอ้โห
นี่
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจน่ารักน่ารักน้องนีน่านะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
โห
นี่ห้องน้ำน่ารักน่ารัก ก็จะมีอ่างมีอะไรด้วย
อืม ปื๊ด
จริงๆเป้าหมายคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกอยากอวดบ้านแต่งนานบ้านสวยไหมทุกคนนี่ห้องซักผ้า ห้องซักผ้าอุ้ยห้องกระเป๋ามีกระเป๋าด้วยนะนี่ กระเป๋าน่ารักน่ารัก
สวยมาก
ก็จะมีแบบกระเป๋านี่อันนี้ใบนี้เท่าไหร่ร้อยเก้าเก้า อย่างเงี้ย
อือ
ใบนี้เท่าไหร่นะใบนี้สองร้อย
อ่า
ใช่ งานงานก๊อป
เกรดเอ
เกรดเอ ใบนี้ซื้อมาจากคลองถม
อุ้ย
นี่อันนี้ร้อยประมาณร้อยห้าสิบมือสอง
เลิศ
แล้วก็อ c เซสซอรี่แล้วก็กุญแจกุญแจรถคือ กุญแจรถ อันนี้เป็นรถมือสอง เอ่อ เท่าไหร่วะคันมือสองประมาณเก้าหมื่น
โอ้โห
ปีสองพันหนึ่ง กุญแจรถ
เก้าหมื่น
ก็จะขับรถคันนี้แหละไปหาน้องเจนนี่
อ่า
ก็จะขับรถคันนี้แหละมือสองไปหาน้องเจนนี่ก็รอดูว่า
คันละเก้าหมื่น
ใช่ปีสองพันหนึ่ง
ปื๊ด
ใช่
เลิศ
เจอกันเจอกันเนาะ เดี๋ยวเราเจอกัน bye bye พี่เข้าห้องน้ำก่อนไม่ต้องตาม
โอ้คลังแสง
เร็วถ้าไม่งั้นไม่เปิด Baby Shark ให้ดู
เขาไม่ต้อง
อุ้ยอุ้ยจุ๊บไปจุ๊บดีๆ
โอ้ยไหนไหน
จุ๊บจุ๊บนานๆ จุ๊บอีกเดี๋ยวเปิด
แล้วเขาไม่
Baby Shark จุ๊บอีก
เขาไม่ต้องปัก
จุ๊บอีกเร็ว
พอยอดใช่ปะ
เร็วเอา
น่ะเขาไม่ต้องปักถ้า
อ้าว
เอาเขินแล้วหนึ่ง
อยู่ดียอดเยอะดีก็ตะกร้าไปปักทีหลัง
เอาไปไหน
ใช่ปะ ตะกร้าตะกร้าปักทีหลัง
เดี๋ยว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 
ได้ปะ
นี่ไง
อะไรนะ
เลี้ยวนี่ไง
ให้ไงบอส
เก็บอะไรครับ
ไม่อยู่ในเสื้อสุก
อะไร
กับแต่เงินอะ เงินบอสอะ
เงิน อ่าโอเค พี่เหมยเขาน่ารักอยู่แล้วทุกคน
อยู่ในเสื้อ นี่บอสเก็บ
แล้วพี่เหมยเขาก็แบบ เขาก็นี่นะ
ใช่
เขาก็ไม่ลาออกนะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ไม่ลาออกค่ะ
เขาก็ไม่ออกนะ คือประเด็นเนี่ยเขาบอกว่าแบบพี่ดิวรับแม่บ้านอีกไหม
ก็บอสน่ารัก
คือแม่บ้านอ่ะมีสองคน มีพี่เลี้ยงกับพี่เหมยอะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
ดูแลปะคนละชั้นวันละชั้นวันละชั้น
นี่ไงบอสวันนั้นพี่เก็บเก็บแต่ว่ายังไม่ได้เอาไปซัก
อืม อ่า
ก็เลยเอ้าจะไปซักแล้วเหรอให้บอสเอาก่อน
ครับ แต่พี่เหมยเขาเป็นคนซื่อสัตย์นะ
นี่
อันนี้พูดตรงๆ
นี่บอส
อ๋อ
อ่า ใช่
เวลาซักผ้าทีได้เป็นหมื่นๆ
นี่ไงเมื่อเช้าก็เก็บไว้ให้ร้อย
จริง
อันนี้ของเมื่อเช้า
เพราะว่าบางทีมันอยู่ในกางเกงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเอาไปกินขนมเพิ่ม
นี่ของเมื่อเช้า โอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ อืม เหลือแค่เนี้ย เหลือเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ
เย้ปังปัง ขอบคุณค่ะบอส
พี่เหมยเขานี่น่ารัก
บอสน่ารักมากเลย
อ่าเพิ่งเพิ่งย้ายมาอยู่ไง
ขอบคุณค่ะ
ก็เลยแบบว่า เออ ยัง ยัง เรายังไม่รู้เลยว่าเราต้องทำอะไรบ้างเงี้ย ใช่ อยู่กับดิวเป็นไงบ้างพี่เหมย ใจดีไหม ใจดีเหมือนในกล้องไหม
ใจดีมากแล้วก็แบบมีความสุข happy
ใจดีเหมือนในคลิปหรือเปล่า ถ้าให้เสร็จแล้วเอาคืนหรือเปล่าเนี่ยดิว
เหมือนใน ไม่มีค่ะ
เออ
ให้ตลอดไม่เคยเอาคืนเลยค่ะ
เออ happy
happy ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า หมดมือ จะมีความสุขทุกคน บ้านสวยไหมทุกคน อย่าลืมนะฝากอุดหนุนครีมไข่มุกพี่ดิวด้วย
ห้องนี้สวยมาก
จริงเหรอ
คือ
นีน่าเคยบอกว่าพี่พ่อหนูนอน หนูนอนตรงบันไดก็ได้
ใช่คือบันไดคือยาวใหญ่ ดุดเลิศที่สุด
happy เอเรียล
เร็วใครเรียกน้องนุ่น เดี๋ยวไว้มาแอบเร็ว
มา
ระวังลื่นนะถุงเท้าอ่ะ
ว้าย
เอเรียลเหรอ
แอบไปที่
ไหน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  ไหนอุ้ย ไหนไหน เย้ bye bye แล้ว เจอกันที่บ้านเจนนี่นะครับ
บายบาย
เย้ Happy birthday to you
จุ๊บจุ๊บก่อน
ปุ๊บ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 จุ๊บจุ๊บ